น้ำมันขุ่นเนาะ
ถ้าเจ้าไปตรงนี้เจ้าจะเสียตังค์มาถ้าเจ้าข้ามไปตอนนั้นจะแช่ตัวเลยนะแต่ว่าถ้าเจ้าอยู่เจ้าไม่เสียตังค์เขาจะไปหาสาวๆแถวนี้หน่อย
สาวๆใส่ละไปทางใดก็หาแต่สาวๆตลอดไป
เกิดมาก่อนคุณฉันอาบน้ำร้อนก่อนคุณ
โอ้แก
ไม่
<laughs>
ใช่แก
โอ้โหฮอน
<laughs> ใส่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 
ที่ใส่คือฮอนวะ
ฮอนบอก
ฮอน
แต่ว่าสะพานนั้นบ่ควรย่างข้ามทุกคน
ควร ย่างได้ <laughs> โมมื่น <laughs> ย่างได้อยู่ นี่ทุกคน เดี๋ยวว่าน้ำมันก็บุดบุดบุดออกมาเนาะ เท่เว้ย น้ำมันออกมาตลอดเนาะ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เขามารับชมในตอนนี้เนาะ ตอนนี้พวกเราเดินทางมาที่
นอง
ละนองเนาะ ผมเป็นระยองเลยทุกคนเลยใครเป็น
ละนอง
ถ้าเป็นระยองแล้วเป็นระยองฮินะครับ
ตอนนี้เราสิไปน้ำบ่อน้ำฮอน
ระนอง
น้ำนอนละนอง
อืม
บ่อน้ำร้อนที่ละนองเนาะไอ้แน่ว่า
ใช่ครับ
น้ำร้อนนี่สามารถ ต้มไข่ได้เลยบาซานเนาะ
ใช่แล้ว
เราก็เลยสิไปกินต้มไข่มานี่
กินต้มไข่
ตัวจะเบิ่งต้นไม้ไหม
ของ บ่าวตุ้ย
เขาสิไป
บอกตัว
ต้มน้ำด้วยน้ำร้อนที่บ่แม่นเฮาที่บ่แม่นจากเฮาต้มจากแก๊สจากดังไฟเนาะเป็นน้ำร้อนจาก
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
อืม
เอาก็สิมาต้มกิน กับ
ต้มตัวยัง
กับหยังวะ
กับไข่ กินกับอะไรกินกับซอส
อ่า กับ
มีซอสอ่ะเขาให้ซอสว่ะ
ได้มีอันนั้นดิ
โอ้โห
อยู่หลังรถเฮาดิ
เอาอย่าง
เออซอสเราไง
มีอย่าง
อ้าวมี น้ำ
น้ำซอสไงน้ำจิ้มไงแจ่ว
ไม่ มีแม็กกี้
ก็เออก็นั่นแหละก็ซอสไปล่ะเออ
เออแม่แล้ว
อีกเจ้าเป็นยัง <laughs> เจ้าไม่เจ้าละเมอเลยเนี่ย
<laughs> ค่อยกำลังงง
เขาเรียกว่าน้ำบูคง
น้ำบูคงไปว่ายัง
ไส้อิ๋วเด้
เออไส้อิวโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอ้
แสงกำลังงามเลยอ่ะ
แสงพลังงามเอาไอ้ยักษ์เขียว
โอเคเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะว่าทางในสิเป็นจังไดเนาะ
เอาบอกได้เนี่ยห้องน้ำสองเนี่ย
นี่เนาะเฮาก็สิมาเบิ่งก็เห็นแบบว่าธรรมชาติเต็มๆเลยเนาะอยู่นี่ พี่ๆเขาจะรักษาธรรมชาติได้ดีแล้วก็บ่ว่าก็สิเป็นปลูกสร้างอาคารกันอิหยังเขาเจ้าก็สิมีการรักษาก็คือนี่แหละมีต้นไม้น้อยใหญ่สลับซับซ้อนกันไปเนาะ
ระวังรถโอ้
อ้าวหรือว่าทางนี้วะบ่อน้ำร้อน
แช่เท้าไหม
ทางนี้บ่โอ้ บ่อน้ำร้อนอยู่ทางนี้นะครับไม่ใช่ทางนั้นคิดว่าเอาไปทางนั้นซะดอก
อันนี้ตรงนั้นน้ำร้อน
โอ้โห
นี่น้ำไหลมาเป็นน้ำร้อน
อ้าว น้ำมันขุ่นเนาะ
ถ้าเจ้าไปตรงนี้เจ้าจะเสียตังค์มาถ้าเจ้าข้ามไปตอนนั้นจะแช่ตัวเลยนะแต่ว่าถ้าเจ้าอยู่เจ้าไม่เสียตังค์ค่อยพามาเบิ่ง
โอเคเอาไปบนบุเสียตังค์ซะนะ
เจ้ามาเบิ่งกันเดี๋ยวนี้เจ้าจะพาอูคาไปสปาสองคน
<laughs> โอ้แต่น้ำมันที่ใสอยู่บ่เนาะหรือว่ายังขุ่นๆอยู่แถวนี้
อ๋ออันนี้เป็นน้ำธรรมชาติที่ไหลมาจากภูเขาไงมันฝนตกกันไม่เห็นหรอ น้ำก็เลยแดงถ้าเกิดปกติน้ำมันใสอยู่
อ๋อ เอาแต่อยู่อ่างมันใสอยู่เด้ได้อ่างมันใส
อันนี้คือมันจะมีบ่อ้ที่แช่เท้าเจ้าดั้งได้มันจะมีบ่อต่างระดับแล้วก็มันจะมีบ่อที่ต้มไข่มันจะมีบ่อแม่บ่อพ่อบ่อลูกถ้าจำไม่ผิดนะหนาบ่อต้มต้มเนืองๆไงปะ
โอ อ๋อโอเค
แต่เราอุคำมาเจ้าก็บอกว่าเจ้าเคยมาแล้วเจ้าจบนอกเหมือนเดิม
ยังอยู่นอกบ่มีตอนนี้
แค่นั้นแหละแล้วเจ้าก็พาอุคำไปแช่เท้าคุยกันสองคนค่อยไม่อยากเป็นกคค
อ้าว <laughs> ขออีหยัง
ฮะ
มานำกัน3คนก็ไปนำกัน3คนตัว
เออ ค่อยจะไปหาสาวๆแถวนี้หน่อย
สาวๆอีใส่ละไปทางไหนก็หาแต่สาวๆตลอดไป
มาอยู่ค่อยกำลังดูว่าเออค่อยเจอลูกค้าค่อยหรือเปล่า
ลูกค้าทางไหน
ที่เป็นเจ้าหนี้ค่อยอ่ะ <laughs> เขาหยอกว่าไปดูนะโอ้น้ำแดงมากเลยน้ำ
<laughs> แมน
แกมาด้วยกัน
ทางฟังอ่ะนะแจนั่นสีแดงๆแต่ว่าทางนี้สีแบบอายออกเลยสังเกตเห็นเห็นบ่ทางนั้นสีอายออกแต่ว่าทำท่าสาวอู้คำกันเนาะเราจึงสิไปพร้อมกัน
อันนี้เป็นน้ำร้อน
ไอ้นี่ก็เข้าห้องน้ำก่อนเนาะตอนนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งก่อนว่าอยู่บริเวณทางนี้สิเป็นจังได พี่ทางนี้ก็สิมีสะพานข้ามไปเนาะ มีสะพานข้ามไปมีหอต่างๆเนาะมีศาลาโอ้ยอยากไปแล้วทุกคนเลยเพิ่นเขาจะออกแบบมาแบบว่าใส่หินกันเจือนออกมาเป็นคลองอย่างดีเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นน้ำเย็นเนาะที่บ่แม่นน้ำร้อนแต่ว่าทางนั้นน่าจะเป็นน้ำร้อนเนาะน้ำออกมาบ่ค่อยใสเลย โอ้ยเห็นและกะสุดยอดเลยเนาะทุกคน ว่าจะได้
สบายดี เข้าห้องน้ำมาเจ้า
ไปเขาไปน่าจะมีบริการขายไข่อยู่เจนะเนาะเดี๋ยวถ่ายแน่นิดนึงเราจึงสิไปพร้อมกัน
ให้ได้เข้าห้องน้ำก่อน
ป้าแต่ว่าทางนั้นนี่บ่แม่นมีน้ำร้อนบ่ทางนั้นก็มีอายเนาะ
ฝนตกเด้
แต่ว่าบ่เอ๊ะ
คือทุกคนระนองนี่มีภูเขาอ้อมรอบฝั่งนั้นจะเป็นทะเลเนาะ
แมนแต่ค่อยว่ามันต้องมีอหย่างจักอย่างอะไรจากนั้นเพราะว่ามันเห็นอายหลายเลย
ฝนตกแล้วอ่ายหมอกมันขึ้น
ใช่ป่ะแต่ว่าทางนี้นี่ฝนตกบ่แม่นเลยนี่จะเบิ่งแม่ จะเหลียวเบิ่งทางนี้ นี่จะเห็นบ่ พี่นะ ซื่อๆอ๋อคุณเคยอาบน้ำร้อนไหม
อ๋อน้ำร้อน เคยซีซั่นอาบน้ำร้อนมาก่อนคุณนะ
ที่ธรรมชาติน่ะ
ไม่ฉันเกิดมาก่อนคุณฉันอาบน้ำร้อนก่อนคุณ
โอ้แก
ไม่ ไม่ใช่แก่ฉันอาบน้ำร้อนก่อนคุณ
<laughs>
ตั้งมาปีกับ3 เดือนพวกนี้
เดี๋ยว4 ปี
จะเบื้องหน้าค่อยได้เป็นน้องเจ้าเนี่ยหน้านี่นะน้องอายุที่หลายก่อน
โอ้โห น่าน่ะนี่น้องน้องว่ะเอื้อยเองนะ
แวบเนี่ย
<laughs>
ค่อยมีน้องคนเดียวเนาะ
นี่เนาะ <laughs>
ซื้อธันวา ทันทจักร โทรหาเอาเงินทุกมืออยู่ โอนให้แด้
ไปเดี๋ยวเราสิย่างไป ลินถ่ายแน่เนาะ นี่มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยายสิคุณจะเล่นโทรศัพท์ทำไมทำงานก่อน
ฟาดฝรั่งมาแท้ว่า
<laughs>
อันนี้คนอันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกเอาทุกคน
เฮาลองไปจุ่มตีนบ่
อุ้ยเคยจะถ่ายหน้าเพิ่นได้
เฮาลองไปจุ่มตีนบ่ คือสิอุ่นเยือกเยือกเลยเนาะทุกคนอายออกง่อยๆมา นี่ อันนี้เขาเจ้าก็พากันมา โอ้แต่อันนี้เขาบ่ให้จุ่มบ่เนาะเขาเจ้าน่ะให้นั่งขันกันซื่อๆ โอ้ ร้อน ร้อนมาก
ใช่
ใส่ก็ลองกระจุ่มมึงแม่
เอาแล้วเขาซื้อไข่ไปต้มมาใส่
อยู่พุ่นอยู่หม้อพุ่นจะลองจุ่มนี่ก่อนนี่ เอาตีนจุ่มแม่ ลงเอาตีนจุ่ม เดี๋ยวลั่นขาส่งก่อน ฮ้อนบ่
ธรรมดา
ธรรมดาว่าซั่นฮ้อนอยู่ก็
บ่เขาบ่ลง
เอาไปหยัง ลงเม
I don't like
เอาตีนจุ่มมาสิ
บ่
โอ้โห ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อนเดี๋ยวฮ้อนว่า โอ้ฮ้อนโพดอันนี้ ไม่ไหวเอ้ย ฮ้อนเดี๋ยวฮ้อนนะ เดี๋ยวไปวันอื่นไป แต่ว่าตัวนั้นน่าจะพอดีเนาะเขาจะนั่งหลายคนเลยแต่อันเมื่อกี้นี่ฮ้อนเกินเนาะ ฮ้อนได้ฮ้อนว่า ธรรมชาติเดะนี่ ตัวเสื้ออะไรมันต้องพอดีพอดีนะทุกคน นี่เนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งหม้อที่ว่า เป็นหม้อต้มไข่เนาะทุกคน
แล้วเขาเอาไข่ใส่ต้ม
เดี๋ยวเอามาจุ่มอันนี้ลองมือก่อน จุ่มอันนี้มันก่อน มันอาจจะพอดีเนาะอันนี้
ฮ้อนบ่
โอ้โหฮ้อน
<laughs> ใส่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 
พี่แสงคือฮ้อนใช่ปะ
ฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮ้อนแฮงบ่ โอ้โห บ่ได้เลยบ่ ฮ้อนแฮงบ่ โอ้หน้าจนแดง
ไม่เห็นจะบอก
เออ เอาลงลง เออเจ้าคนอื่นคืออันใดแล้วเจ้าเป็นหยังคือแซ่บ่ได้
ไม่ร้อนหรอ
<laughs> รอ
ร้อนมากเลยตอนนี้ อ๋อแต่เคสนั่นก็คือเย็นกว่าใช่ไหมครับ
ไกลๆก็จะเย็นกว่าหน่อยแต่ก็ร้อนนั่นแหละเพราะเปิดไปทั้งวันเลยวันนี้
อ๋อ
โอ้ยไปไปไปร้อน
ไปดูตรงนั้น
ข้างล่างน่าจะเบาๆหน่อย
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งดอนส่วนนี้ฮ้อนบ่ฮ้อน
บ่ต่างกัน
<laughs> บ่ต่างกันไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลย
บ่ต่างกันเลย
โอ้โอ้ไม่เอาร้อนนะอ๋อครับครับ
อ๋อไป
ผลสุดท้ายก็ร้อนนะเมื่อกี้ น่าจะเป็นแรกๆมั้ง
ไปไป
อ๋อครับ
คุณประกันเขาพูดไทยแบบเอาเพิ่นโอ้โห
คุณ ลุงลงมาโตเลย
คุณลุงนอนเลยดีต่อสุขภาพเด้แซ่
เนาะน่าจะบำบัดร่างกายได้ดีแล้วก็การแช่น้ำอุ่นนี่
ไป แมน เลือด เลือดไหล
การแช่น้ำอุ่นนี่เป็นเฮ็ดให้เฮาแบบว่าที่จริงอาบน้ำอุ่นตอนเช้าดีเด้
ไหลไหลเวียนดี แมน
สิเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลาย
น้ำอุ่นมันจะดีกว่าน้ำเย็นเพราะว่าน้ำเย็นมันจะเฮ็ดให้เลือดไหลเวียนบ่ดี
ตีนข่อยบ่รู้สึกเย็นขึ้นมาเลยขึ้นมาเทิงนี่ก็ได้
<laughs> ได้บ่
ยังร้อนอยู่คันเฮาเอาตัวแช่นี่คือสิแบบว่า
พอ พ่อไปซื้อไข่ต้มปะ
เฮ้ยหรือว่าข่อยแช่วันนี้ข่อยสิขาวขึ้นแล้วข่อยสิจ่อย
เออคงไม่มีสูตรนั้นละมั้ง
จังไหนเฮามาเบิ่งหม้อนี่ก่อนอันนี้น่าจะเป็นหม้อต้มน้ำเนาะทุกคนเนาะ
เทศบาลเมืองระนอง
เดี๋ยวลองจุ่มอันนี้ก่อน
ร้อนหมดเลยตัวเอ้ย
อันนี้คืออุ่นเด้นี่อันนี้คือว่าพอใครเด้
คุณ
โอ้โหเบิ่งอันนี้ป่ะนี่จากองศาเนาะอันนี้
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
โอ้โห <laughs> ว้าโถโอ้ฮ้อนอีหลีอันนี้แต่บอลเขาจะต้มไข่ใส่ปะ
ซื้อไข่ซื้อไข่
ฮะอันนี้ฮ้อนอีหลีเนาะมันบุดบุดบุดออกมาจากนี่เลยนี่ทุกคนเดี๋ยวว่าน้ำมันก็บุดบุดบุดออกมาเนาะเท่เว้ยน้ำมันออกมาตลอดเนาะมีเงินมีคำเขาเจ้าเอามาปาไว้นี่อีกแต่ว่าบอลเขาเจ้าแบบว่าบอลเขาต้มไม่ใช่วะฮะโอ้ทางในมีบอลแซ่อีกแต่ว่า
เราต้อง
คาแซ่บออันนี้มันคาแซ่อ่ะนะอันนี้ต้องได้เสียเงินเลย
ไม่ถามเขาก่อนว่าซื้อไข่อยู่ไส
โอ้ฮอน
สวัสดี
เดี๋ยว
ไข่ไข่ซื้อที่ไหนคะตรงนี้
ตรงนี้เรามีสวัสดิการเป็นไข่ที่ต้มแล้วนะครับ
ต้มแล้วอ๋อไข่ที่ยังไม่ต้มมีไหมคะอยากต้มเองอ่ะ
ไว้ใจได้ ตรงนี้เขาห้ามต้มที่บ่อครับเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีนักท่องเที่ยวต้มแล้วก็เอาไข่ใส่ในบ่อทำให้น้ำเหม็นคาว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
คือเขาอันนั้นหรือว่าจะซื้อกินบ่
เขาบ่ให้ต้มแล้วเขาบ่ให้ต้มแล้ว
เขาไม่ให้ต้มแล้วแต่ว่าจะมีที่เพิ่นบริการให้ต้มต้มให้ถ้าว่าเขาอยากกินเพิ่นจะต้มให้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เราต้มเองเพราะว่าถ้าเราต้มเองแล้วมันอาจจะเฮ็ดให้น้ำเสียน้ำเปื้อน
ก็คือ แมน มันน้ำมันคาว
น้ำมันคาว
เนาะน้ำข้าวอีหลีเวลาอันนั้นแต่ว่าครับมีโอกาสเนี่ยเขาก็ อยากต้มเองเนาะ ต้มเองน่าจะดีกว่าอันนี้น่าจะฮ้อนขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้อนบ่
ร้อนมากทำไมคุณไม่ลองจับจักบาท
ไม่ฉันรู้ว่ามันร้อนเพราะว่าฉันเคยไปบ่อน้ำร้อนเมืองเฮียมที่อยู่แขวงหัวพันกับพี่แน่
ลอง ก็ลองจับเบิง
น้ำมันเป็นน้ำธรรมชาติอีหลีตัวมันไล่มาแต่ภูแล้วนี้แล้วมันเป็นห้วยแล้วมันฟุบปุ๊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 บเลยมันเคยเขาบอกว่ามันเคยมีเด็กน้อยตกลงไปฮะเสียชีวิต แต่ว่า
เจ้าก็ลองจับเบิง
อยู่ทางในมันเป็นอ่างเนาะทุกคนเนาะเป็นอ่างสามารถไปนั้นได้ค่าเข้าไป50 บาทต่อหนึ่งคน
ลองจับเบิงดูหน่อยนึงอยากให้ลองจับนะห่วยลีลาเว้ย
เจ้าจะหายค่อยไหม
ให้แหละเนาะบ่ให้บ่ให้อ่ะ ฮ้อนบ่
โอ้
เอาไปต้มนอได้บ่นอจืดบ่สำนี่
บ่จืดต้มมีได้อยู่
อันนั้นดิ
ฮะ
พอว่าได้เลยอันนั้น มันฮ้อนอีหลีเดี๋ยวก็อู
มันฮ้อน
ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปย่างเบิ่งทางในนี่ก่อนเนาะเป็นจุดที่เป็นสวนสาธารณะเนาะแต่ว่าจุดทางในนี่เป็นจุดที่เขาเจ้าสร้างมาเขาเจ้าลงทุนเฮ็ดบ่องามๆไว้เนาะที่จริงค่าบริการก็บ่ได้แพงเนาะคนละ50 บาทตอนนั้น
ว่าตอนนี้เฮาอยู่นี่ความรู้สึกก็คือเฮาบ่ได้อยู่ไตบ่
เนาะ
เออ
ความรู้สึกคือ
อยู่เหนือ
อยู่เหนือพุ่นหลายกว่าเพราะว่าทางเหนือสิ มีธรรมชาติแบบนี้หลายกว่าเนาะ
มันอันนี้มันคล้ายๆเนาะคล้ายๆเหนือเนาะ
โอ้
โอ้
อันนี้นี่เป็นพื้นที่ที่ เขาเจ้าไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกเนาะ แต่สิมีน้ำหลายๆจุดแต่ว่าทางนี้สิเป็นน้ำแบบน้ำเย็นๆเนาะบ่แม่นน้ำร้อนเนาะ น้ำมันที่ค่อนข้างว่าขุ่นแน่ พื้นที่เสี่ยงเด้ออันนี้เด้อเขาเจ้าบ่ให้ลิ้นเนาะ
เออ
ไป
อันนี้จะมีภาษาพม่าด้วยนะทุกคนเนาะเพราะว่ามีภาษาพม่าเลย
เพราะว่าเขาติดอยู่ชายแดน
อืม
ใกล้ๆชายแดนเนาะ
พม่า
นี่ สังเกตเห็นเบิ่งเขาเจ้าจัดสรรพื้นที่นี่แบบโอ้ยงามขนาดทุกคน เนาะงามแต่ว่าตัวเขาเจ้าปูพื้นนี่มันอย่างว่าคือนิ่มๆว่ะ เหยียบเนี่ยก็ดีเมื่อกี้ฮ้อนโพด ฮ้อนนี่ลี เขาจะลงมาตัวได้ยังไงวะไป
นั่นแหละ
เอาพี่ก่อน เดี๋ยวตัวชีวาทุกคนอ้อมไปเข้าทางนั้นเราก็ซีเข้าตัวคันไหนอยู่ข้างหลังคนเนาะ ฮะ
ย่างอยู่
ไป
เดี๋ยวว่าสะพานนั้นบ่ควรย่างข้ามทุกคน
ขวน
อันตราย
ย่างได้
บอมันลื่น
<laughs> โมมื่น <laughs> ย่างได้อยู่
บอไปโลกเขาบ่ย่าง ตกลงเขาก็บ่ตก
ส่วนเนาะ หมูบยานบ่ค่อยหรอกค่อยสิย่างน้ำไผ่
ย่างคนเดียวโลด
บ้า
ได้หรอก พี่แน่นี่สงสัย
ไปน้ำกัน
ขี้แตก สงสัยท้องเสียแล้วมั้งพี่แน่นี่ หรือว่าไป
โอ้ฝนตกด้วย
โอ้หรือว่าไปนั่งตัดคลิปอยู่ใน ห้องน้ำ
อ้ามันตัวอย่างวะนี่
โอ้โห
ขัวนี่ก็คือสามารถย่างไปได้เลยเนาะ
โอ้ตัวลงไหม
<laughs>
งามบ่
ฮะ
งามบ่
สวยมากเลยอันนี้วัดอนนา โป่งทาราม วัดโป่ง
โอ้
โมเมนต์หรอวัดโป่อะ
คือพวกร่ม
วัดโป่ทาราม
โหต้นไม้
เนาะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะก็สิมีทางไปซื้อเพื่อก็สิมีวัด หาด สมเป้นเนาะ แล้วก็ ละนองแคนยอนว่าซั่นเด้
ขอตั้งเลยค่ะ
คุณจะเอาถั่วต้มเหรอครับ
ใช่ครับ
น้ำส้วมเอาไหม
ไม่เอาค่ะน้ำส้มเอาถั่วต้มค่ะ
ตอนนี้ก็คือฝนตกเนาะทุกคนเนาะไปใส่บ่ได้ตอนนี้ คา อยู่บนเก่า วันนี้ก็ที่ออกเดินทางไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิเสียเวลาคันซ้ำซาถ่าฝนเซา
เลย
แซ่บอยู่ว่ะ
ครับดู
นี่เนาะบรรยากาศทุกคนธรรมชาติอีหลีมีนกมีอย่างค่อนข้างว่าหลายเลย อ้าวทิมกันซื่อๆ ทำไมคุณแลนไปป่าสั้น
เขาไม่อยากอยู่ตรงนั้น เอา มาเลยผมกินอีกแล้ว
เอาวะ
ได้กินวะ
เบิ่งไหมเอาอย่างเดียวมะม่วงบ่
มะม่วง
มะม่วงถุงอะไรครับ
มะม่วงไม่ได้กิโลขายเป็นถุงนะคะถุงละ30พร้อมพริกเกลือ
ตัวนี้ขายยังไงคะ
เนี่ยค่ะไม่ได้ขายเป็นกิโลค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้เขาโชว์
30 บาท
30
พร้อมพริกเกลือ พริกเกลือเริ่มยัง
อันนี้พริกเกลือมีพริกเกลืออะไรบ้างคะ
มี
ผมชอบอันนี้
ลาวหมดนะมีกะปิมีพริกเกลือธรรมดามีน้ำปลาหวานมีบ๊วย
กะปิ
เอากะปิค่ะ
ได้ค่ะ
เอาอันนึง
เอากี่ถุงอ่ะถุง
ส้มไหมครับ
ฮะ
ส้มไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวไหม
คุณอย่าพูดลาวนะ
ได้รู้อยู่รู้อยู่ซ่อมเข้าใจ
อ้าว
<laughs>
ยังเห็นหน้าเห็น
กินแจ่วบองเป็น
อ๋อกินเจียวบอง
ชอบกินเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพไงเพื่อนอีสาน
อ๋อ
อ๋อ
กันแหละ
โมเมนต์ลาวอีสานอันนี้ลาวเท่เลย
พูดเป็นด้วยนะจะบอกให้
อ่า
พูดเป็นอีกโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอเคเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพไงกรุงเทพก็อยู่กับเพื่อนๆแบบนี้
ใจหลาย
อ๋อมีเพื่อนๆคนลาวด้วย
ใช่แจ่วบองนี่กินเป็นกระปุกเลย <laughs> ตอนนี้ชอบ
<laughs> ชอบไหมเจียวบอง เขาเอา
ปลาร้าสับแจ่วบองชอบตอนนี้ก็หาซื้อตามตลาดกินแต่มันไม่อร่อยเหมือนกับที่เขาทำกินแบบนี้
อ๋อ ครับครับต้องไปลองชิมเจียวบองหลวงพระบางเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เลย
คือกัน หลวงพระบางใช่ไหม
ใช่ครับ
จะไปถึงเนาะเราอยู่แถว
ถึงสิ
หนองแขมแถวไอ้นี่เอง
ขนาดนะผม มาแต่ลาวผมยังมาถึงใต้เลย
จะได้กินอยู่ก็กาฬสินธุ์อุบลขอนแก่นที่เพื่อนๆเอามาอะไรแบบเนี้ย
นะ
เม็ดออกนะเม็ดอะ
อ๋อ
แพงใช่ปะ
เม็ดมันฝาดเม็ดมันจะฝาด
ชิมไหม
ลองชิมดู
ใช่เม็ดมันจะฝาดต้องกินน้ำเปลือก มาฝนตกอะตกทั้งวันแล้ววันเนี้ย มันเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวอร่อยอันนี้ไปตำน้ำพริกอร่อยนะ
แล้วเนาะ
แซ่บ
ไปกินกับน้ำพริกแถวบ้านเราก็อร่อยอยู่
อร่อยมาก
ปลาร้าน่ะ เพราะเดี๋ยวนี้แถวบ้านเราก็จะมีน้ำพริกแบบ อ่าพริกเกลือปลาร้าเยอะๆอืม
เคลียร์เลย
เรายังทำไม่เป็น
นี่
อืม อร่อย
ไม่มีบ้านเรายังไม่ออกถ้าบ้านเราออกนะจะไม่แพงกิโลนึงตกก็ถ้าออกเยอะๆก็20
อืม
บาทก็ยังเหลืองเต็มต้นไม่มีใครเก็บช่วงนี้มันผิดหน้าไงผิดฤดูก็ต้องสั่งมาจากที่อื่น
ด่วน
ครับครับ
พอสั่งมาจากที่อื่นมันก็ราคาจะสูงใช่
ไป
ไปเดินทาง
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ค่ะข่าวฝนไปเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
พาฝนไปเลยนี่รถใกล้ๆนี่
อ๋อค่ะ
ไป
ค่ะ
ไปกันเด้อ
ค่ะ
โอ้ยตายเห็นตีนไก่ ตีหมูอีก เดี๋ยวบ่เป็นอย่างห้องหากูกินข้าวแล้ว โอ้ อานา ไปเห็นป๊อปคอร์น เมื่อกี้เขาเอาเงินทอนแล้ววะเอาแล้วเนาะ
บอก เอาแล้ว
ป๊อปคอร์นบอก
บอกเขาบ่มัก
เพิ่นคือบ่มัก
โอ้มันมีหลายจุดเลยตัว
มันหลายแต่เขาสิไปได้ยังไงนี่ เห็นบ่ ไอ้น้ำห้อนก่อนนะ
แม่
คอยว่าแล้วมันต้องเป็นน้ำห้อนอยู่บริเวณข้างล่างนี่ก็เป็นคือกัน มีหลายๆจุดนำกันเนาะ มาดงม่วงค่ะ
แต่ว่าทุกคน ติดฝน วันที่ฝนตก ไหล
โอ้ตาย
ลงที่หน้าต่าง แต่กินหลายส้มเลยเจ็บท้อง
ไว้ เจ็บเนี่ยคอยเกียมกินนี่แล้วคอยเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยจับขึ้นมาก่อนแม่ จับมาขึ้นให้สั้นแน่
ไอ้ยัง กินเลย ขันจะกินมะม่วงกับแก้มมันจะอยู่เจ็บท้อง
ไม่ คุณไปเอาสูตรมาแต่ไส
เขาเคยกินแล้ว
คอยจะเคยกัน เจ็บคือเก่า อร่อยมาก
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมาก ไปในเมื่อฟ้ากันแกล้งเขาก็ต้องแกล้งฝนเนาะทุกคน
โห แหงด้วย
แห้งเติบพละ ฮะ ลมบับเลยเลยนี่โอ้น้ำฮ้อนอยู่นี่ก็มี หลายจุดขนาดนั้นเนาะทุกคนที่ว่าขึ้น มันจะอายออก เดี๋ยวเฮาก็สิมุ่งหน้าเดินทางต่อไปแล้วนะทุกคนเนาะอันนี้เฮากลับมากับทุกคนมาแวะมาชมน้ำกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าสิมาต้มไข่แต่ผิดหวังเนาะบ่ได้ต้มไข่จ้อเอ
อันนี้เราก็
อาจจะแช่น้ำต่ออยู่
ที่เรา
อู้เฮาแล่นหน่อยนึงบ่ <laughs> หน่อยนึงก็ดีได้เร่งความไว
ตอนนี้เราแบบเดินทางมาเราก็จะ เดินทางขึ้นเหนือแล้วอีกบ่จักกี่มื้อเราก็จะเดินทางกลับลาวด้วยเนาะ
แม่นแล้ว
ก็มีโอกาสดีที่ได้มานะแม่แน่ก็บ่ได้มีโอกาสง่ายๆก็ ดีใจที่ได้มา
โอเคไปละเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> อ้าวฝนตกแล้วก็แดดออกเนาะทุกคนเนาะ ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอแต่ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางออกไปต่อแล้วเนาะทุกคน เราที่ไปเจอกับไอ้อันนี้โอ้ยยังถ่าสิคลิปแต่เมื่อปลาละ <laughs> เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนกดติดตามการเดินทางของพวกเราต่อไปเลยเนาะ บ๊ายบาย สบายดี